สวัสดีครับผมพบกับช่อง NUISPEEDBIKE นะครับก็ห่างหายกันไปนานหลาย EP เหลือเกินหลายเดือนเลยนะครับเพิ่งได้มีเวลาทำคลิปนะครับเนื่องจากพ่อค้าก็ ติดงานหลายๆอย่างนะครับแล้วก็ช่วงหน้าฝนด้วยก็ไม่ค่อยได้ทำกันส่วนมากรถมาขายเลยเงี้ย แล้วผมจะไป ทำวิบากด้วยก็เลยไม่ค่อยว่างนะครับไม่ค่อยว่างทำคลิปให้ก็เลยขออภัยด้วย FC หลายคนขอมาบอกทำไมเงียบหายทำไมทำคลิปเลยนะครับก็เดี๋ยววันนี้มีรุ่นใหญ่มานำเสนอเป็นรถที่หายากมากนะครับตอนที่ผมขายรถใหม่ๆเนี่ยมีรุ่นนี้นะครับที่มีมูลค่ามากหลายคนที่เขาเล่นรถยุค 90 น่ะจะรู้เลยว่ารุ่นนี้คือรถรุ่นไหนครับเป็นตระกูลยามาฮ่านะครับผมเป็น ชื่อเรียกก็คือ YZF 1000นะครับผมหรือว่าเป็นชื่อของมันคือ Fazer นะครับผมตัว1000 cc หรือว่าเป็น Naked ของ Yamaha นะครับยุคนั้นนะครับก็คันนี้ก็จะเป็นปี 2001 2002 แล้วก็จะเป็นปีใหม่ขึ้นมานะครับ เป็นคาบูไฟฟ้านะครับผมเป็นตัวสุดท้ายก่อนที่จะขึ้นไปเป็นหัวฉีดปี 03 นะครับผมก็คันนี้รายละเอียดนะครับเดี๋ยวผมจะมาบอกรายละเอียดคร่าวๆนะครับคันนี้จะเป็นสีเดิม standard โรงงานนะครับ ถังเดิมชุดท้ายเดิม น่าจะเดิมมีทำสีเป็นบางชิ้นนะครับ สวยๆเดิมๆ standard แบบ original แบบสไตล์อเมริกาเลยนะคันนี้ก็ เดี๋ยวของแต่งมันไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับของแต่งคันนี้จะเป็นสไตล์เดิมๆมีการหม้อน้ำท่อก็ยังเป็นท่อเดิมอยู่นะครับผมก็ระบบไฟอะไรใช้ได้หมดความร้อนอุณหภูมิฟาเรนไฮต์ความเร็วไมล์ใช้ได้หมดนะครับผมขึ้นหมดทุกอย่างรถไม่ล้มไม่ชนนะครับคันนี้ แข็งเครื่องเดิมซ้ายขวานะครับนี่ มีการล้มให้นะครับแข็งเดิมไม่มีแตกนะครับไม่มีเชื่อมไม่มีพอกนะครับ การันตีได้เลยว่าเครื่องเดิมมากแล้วก็เฟรมเดิม stopper เดิมทุกจุดคันนี้ไมล์เดิมแท้โรงงาน ประกับเดิมหมดเลย แฮนด์มีแฮนด์แต่งนะครับปั๊มเดิมกระจกเดิมยังอยู่เลยนะครับคันนี้ก็ สวยๆหล่อๆเลยใครหาอยู่นะรถสะสมแล้ว มันจะหายากขึ้นทุกวันแล้วเนี่ยตั้งแต่ผมขายรถมานะเพิ่งได้คันนี้แหละ ทำไปคลิปไปประมาณ400กว่าคลิปเนี่ยเพิ่งมีครับ เพิ่งจะได้คันนี้มา Suzuki เอ้ย YAMAHA Fazer นะครับ ใครสนใจติดต่อสอบถามมาได้ รับแลกรับ turn ใครมี Super Four มาเลยแลกได้เลย สนใจก็ทักเพจหรือว่าโทรเบอร์โทร 0845529245 หรือว่าติดต่อ Facebook ผมนะครับ พี่แชร์สันทองเดี๋ยวจะแปะเป็นลิงก์ด้านล่าง เป็นเนี่ยตามรายละเอียดด้านล่างที่ผมขึ้นไว้ในหน้าจอนะครับ ผมก็เข้ามาคุยมาสอบถามกันได้ หลายๆคนห่างหายไปนานเดี๋ยวพวก Super Four ผมจะทำคลิปให้อยู่ส่วนมากรถมาปุ๊บขายปั๊บอย่างเงี้ย ผมเลยไม่ได้ทำเลยยังไงก็ขออภัยด้วยนะครับ เดี๋ยวจะพยายามทำให้ ก็ประมาณนี้ร้านเรารับแลกเปลี่ยนซื้อขายบิ๊กไบค์ทั่วประเทศทั่วไทยเหมือนเดิม ยังไงฝากติดตามช่อง Speed Bike ด้วยนะครับ ก็วันนี้มีแค่นี้ สวัสดีครับผม